สวัสดีค่ะ ดิฉันช่อฟ้ายุกนันท์นะคะจาก Generali Thailand ค่ะก็ต้องขอขอบคุณมากเลยค่ะกับการที่ทุกวันนี้นะคะเราจะบอกว่า Generali เนี่ยเราพยายามที่จะมี direction ในการดูแลลูกค้ามากยิ่งขึ้นค่ะ Generali เองอะค่ะเรามีคอนเซปต์ของ Generali ว่าเป็น Lifetime Partner ยี่สิบสี่ นะคะคือเราอยู่เคียงข้างลูกค้าในทุกช่วงชีวิตของลูกค้านะคะตั้งแต่เริ่มที่จะมาซื้อกรมธรรม์กับเรานะคะจนกระทั่งหมดอายุสัญญานะคะเราก็จะดูแลลูกค้าเป็นอย่างดีดังนั้นวันนี้เองนะคะเราก็มีการจัดกิจกรรมค่ะที่เป็นเรื่องกิจกรรมเราเรียกว่าเป็นคอนเซปต์ Customer First นะคะ First ย่อมาจากอะไร First ย่อมาจาก Fast นะคะก็คือตัว F I ก็คือ Integration เราต้องการที่จะให้มีเอ่อเรียกว่าการบริการที่ไม่มีรอยต่อนะคะเรื่องของเอ่อ reachable ก็คือลูกค้าสามารถที่จะเข้าถึงนะคะทุกๆกิจกรรมนะคะทุกๆการบริการได้อย่างง่ายดายนะคะแล้วก็ตัว S ก็คือ simplification ค่ะก็คือความง่ายนะคะการให้บริการของเราจะสั้นง่ายกระชับนะคะทำให้ลูกค้าเนี่ยเสียเวลาน้อยที่สุดเลยค่ะแล้วก็สุดท้ายเป็นเรื่องเทคโนโลยีนะคะก็คือเราจะนำนวัตกรรมแล้วก็เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยเข้ามาช่วยในการบริการลูกค้าให้ลูกค้าเนี่ยเกิดความพึงพอใจสูงสุดค่ะแล้วก็นอกเหนือจากนั้นเรื่องของไลฟ์สไตล์ต่างๆกิจกรรมที่เราทำเพื่อให้ลูกค้ารู้สึกว่าได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งและมีส่วนร่วมกับทาง Generali นะคะเราก็จะมีกิจกรรมมากมายนะคะมีกิจกรรมที่เกี่ยวกับเรื่องของ Entertainment เรื่องของ Lifestyle Beauty นะคะเรื่องของ Health นะคะเรื่องของเอ่อ Food นะคะแล้วก็ Beverage ต่างๆเนี่ยเราก็จะมีตลอดต่อเนื่องจนถึงปลายปีแล้วก็จะต่อเนื่องไปจนถึงปีหน้าทั้งปีด้วยเหมือนกันนะคะกิจกรรมจะมีมากมายเลยแล้วก็อยากให้ติดตามค่ะ จริงๆ Generali ต้องบอกว่าเราเราเติบโตมาอย่างต่อเนื่องอยู่แล้ววันนี้นะคะเรารุกหนักทางด้านไหนเรามีธุรกิจที่เป็นธุรกิจที่เติบโตระดับสอง digit ด้วยกันก็คือธุรกิจประกันสุขภาพนะคะวันนี้ประกันสุขภาพของเราเนี่ยถ้าเป็นทางด้านประกันกลุ่มเราขึ้นมาเป็น top three แล้วนะคะในตลาด นะคะหลายๆหลายๆธุรกิจเราขึ้นมาเติบโตขึ้นมาอย่างอย่างอย่างสูงเลยทีเดียวยกตัวอย่างเช่นธุรกิจ เรียกว่าประกันสินเชื่อประกันสินเชื่อตอนนี้ Generali เป็นอันดับหนึ่งของตลาดนะคะในเชิงของตัวเลขของการรับประกันนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็ในฐานข้อมูลของเราเนี่ยจำนวนลูกค้าที่รับประกันเนี่ยก็เติบโตขึ้นอย่างมากด้วยเหมือนกันนะคะ จำนวนลูกค้าเราเกินเจ็ดหลักแล้วนะคะแล้วก็ใน segment ต่างๆเนี่ยเราจะเห็นความ กระจายแล้วก็หลากหลายมากขึ้นอันนี้คือสิ่งที่เกลบอกได้คือหลากหลายมากขึ้นเพราะว่าธุรกิจเราเนี่ยเราแตกต่อยอดไปในผลิตภัณฑ์ต่างๆค่อนข้างเยอะค่ะในปีที่ผ่านมา